มาท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ได้สิพามายามไซกุ้งครับ ตื่นสวยแน่เด้อจักหน่อยเด้อมื้อนี้เด้อ ไปท่านผู้ชมไปยามไซกุ้งครับ นี่ครับ หนองสานาข้าว คือเก่าคือหลังอะท่านผู้ชมเอ้ย หว่าง 2-3 มื้อนี่ลงไปเสียวกับหางหวน พาเพิ่นไปยามกระสังใหญ่เพิ่น นี่มาฮอดหม่องแล้วสิยามเด้อท่านผู้ชมเด้อ บัดทีนี้ก็ได้จะยามแล้วครับผม มาลุ้นกันเบิ่งว่ามันสิถืกบ่ ตอนลงมานั่นมาปรารถนาว่าให้ป่นเด้อพะนะ ให้แจ่วเด้อพะนะ ว้าย ลืม น่าจะว่าต้มว่าแกงเนาะครับ <laughs> ว่าป่นว่าแจ่ว เอ้ย ก็สิได้ป่นได้แจ่วแล้วกันเว้าแนวนี้เนาะครับเนาะ ลืมไปลืมเว้า นี่หลังนี่ครับผม หลังนี่ครับผม กำลังสิลงยามแล้วท่านผู้ชม นี่ใส่สานาข้าวนี่ครับ น้ำค่อนข้างจะน้อยเนาะครับผม มาบัดทีนี้สิพายามครับผม สิพายามครับผม สิพายามเบิ่งว่ามันสิมีบ่ซั่นดอกว่า จั่งใดก็ได้แล้วครับ บ่น้อยก็หลาย โอ้ยเนาะ ท่านผู้ชม <coughs> เอา อ้อเหยาะสินคือเก่าล่ะท่านผู้ชมเอ้ย เทิงกุ้งเทิงบักหอยเชอรี่พะนะ <laughs> โอ้ย มันละมักเข้าไซ ล้างอีกจักเที่ยวกันครับผม น้ำสากะนาข้าวก็น้อยลงแล้วครับ เป็นค่อนข้างจะไปหาขวัญแล้ว เอาเบิ่งบัดทีนี้ นั่น อ้อเหยาะสินคือเก่าบ่ หาขอแจ่วขอป่นมันก็ได้แจ่วได้ป่นแหละครับผม เอา ปงไว้นี่ครับผม ไปหลังพู้นครับผม หลังทางพู้น ต่อไป เอา มาลุ้นเบิ่งหลังนี่ครับผม เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ โอ้ย ก่อนสิลงยามไซพี้ มาเบิ่งครับพี่น้อง พอตั้งแต่ถืกกินฝนกินฟ้า ขี้คันคากก็มาไข่ใส่หนองครับผม มีแต่ฮวกขี้คันคากดำปื้อๆ อยู่ ท่านผู้ชมเอ้ย เพิ่นนี่เบี้ยเด้นี่ จั่งใดก็คัดออกให้ดีเด้อ ผู้ใดพ้อผู้ใดพบฮวกขี้คันคากนี่ครับ อย่าเอาเป็นกับเฮาทำอาหารแท้ๆ เกิดพิษครับผม นี่มาลุ้นกันเบิ่ง ยกขึ้นมาก่อนท่านผู้ชมเอ้ย มันสิมีหยังให้เห็นบ่ ต้องมองแตงแมงตอนอแต่แน่บ่น้อ นั่น โอ้ย แม่นหยังละบาดนี่ท่าน โอ้ย ถืกเอียน อีห้วย บ่แม่น แม่นหยังวะ เบิ่งอีกกันนะท่านผู้ชม ห้วย แม่นเอียนหรือแม่นหยังวะ ห้วย โอ้ย งูปลาถืกแนวบ่มักละบัดทีนี้ นะ มางูปลามันคือหลายคักแท้เนาะ แนวบ่มัก แนวบ่เคยกินมาสร้างเข้าดีแท้ มันเห็นปลาเห็นกุ้งอยู่ในไซท่านผู้ชม มันก็เลยมาเข้าซะแล้วบัดทีนี้ เอา หลังนี้ก็ฮู้แล้วว่ามันได้งู โอ้ย ว่าสิได้เยอะๆ แยะๆ พอได้ให้ท่านผู้ชมได้รับชม ย่อย่อง ย่อสอง เอา หลังนี้เบิ่งอีกบัดทีนี้ครับผม ปิดปั๊บ ยกขึ้นเลยครับผม มาลุ้นกันว่ามันได้อีกหรือเปล่า โอ้ หลังนี้ก็อ้อเหยาะสินอีกแล้วท่านผู้ชม เอา ได้ส่ำใดก็กินส่ำนั้นแหละครับ บางสองสามมื้อนั่นไปยามปลาเสียวกับห้างหงวน เพิ่นก็ได้หลายอยู่ครับ พอสมควรอยู่ ไปร่วมด้วยช่วยกัน บัดทีนี้ก็เลยง้อมาเบิ่งกุ้งครับผม มาเบิ่งหลังนี้ครับผม มาเบิ่งหลังนี้อีก หลังนี้สิเป็นจั่งใด สิได้ป่นหรือสิได้แจ่ว ตอนอแต่แน่ <laughs> ท่านผู้ชม <coughs> เอา มื้อวานนี้ก็ฝนตกครับผม เอา มาเบิ่งบัดทีนี้ มาเบิ่ง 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 อ้าว ถืกอิหยังละบาดนี้ เอ๊ะ เอี้ยนหรืองูล่ะ โอ้ย ย้านเป็นงูอยู่คือเก่าล่ะท่านผู้ชม โอ้ งูป่านี่มันหลายครับผม มันเห็นกุ้งเห็นไซอยู่ในหั่น มันเลยเข้าไป เห็นกุ้งเห็นซิว มันเข้าแนวกินบ่เป็นเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ย เอี้ยนโคก เขาว่า มันกินเป็นบ่ล่ะ กินได้บ่ล่ะ เหรอ อีพ่อคาพาเลาะก็บ่ได้ฮู้จักวิธีเด้อ บัดทีนี้เด้อ อันเรื่องงูป่านี่ ได้ยินแต่เขาว่ามันกินได้ปะนะ อีพ่อคาพาเลาะก็บ่เคยดอกครับผม แต่ว่ามันถืกดีดี ถืกก็บ่ฆ่าดอกครับ เอาไปปล่อยคือเก่า เพราะว่ามันบ่แม่นแนวกิน ฆ่าแล้วก็บ่ได้อิหยัง ก็ปล่อยลงหม่องเก่าครับผม เอา มันมักอยู่นำก็ให้มันอยู่เนาะครับเนาะ พุ้น ขวดไม้เห็นบ่ หลายบ่ กันใส่หน่อยบ่ได้ครับ พี้ ฮวกขี้กันคาก เบิ่งดูท่านผู้ชมเว้ย มันละหลายคักหลายแน่ครับผม เต็มสาอยู่ ฝนตกเด้อครับ เมื่อวานที่ผ่านมาตอนบ่าย 3 บ่าย 4 เอา มาบัดทีนี้ มาเบิ่งมาด มาดูมาด สว พะนะ <laughs> ยืนให้เบิ่ง สว ครับ บ่แม่น <laughs> สว ในสภาเด้อนี่ คุกุ้งไซ กุ้งไซสิมาเทนี่แหละครับผม บริเวณไฮ่นาคือเก่าแหละครับ บ่ไปหม่องอื่นดอก ได้แล้วก็เทแล้วก็กลับบ้านครับผม มาดู สว จะเทใส่กุ้งแล้วครับ บ่แม่น สว ในสภาเด้อ เอา มาเบิ่งบัดทีนี้ มาเบิ่ง มาเบิ่งผลงาน มาเบิ่งผลงาน ตอนอแต่แนวเยอะครับผม แต่ว่างูนี่ติล่ะ มันมาทำ มันมาลี้ มาซ่อน มาเข้ากินไซ โอ้ย มาเข้ากินกุ้งในไซครับผม นี่มันเป็นตาซังอยู่หม่องนี่ล่ะ เอา เทหลังแรกเลยครับ เอ้า มันได้แน่อยู่ท่านผู้ชม สว สูงวัย สว หมู่นี้เงินเดือน 600 ครับผม เอา มาเบิ่งหลังนี่อีกครับนี่ พุ้นอาญะอยู่หลังนี่ ก็สิได้แล้วย้อนหลังนี่ล่ะ ห้าหลังก็สิมีหลังนี่ล่ะท่านผู้ชมเอ้ย เอามาเบิ่งหลังนี่อีกนี่ เบิ่งเปียงอาญาอยู่ งูทั้งนั้นแหละครับ งู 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 โอ้ย เป็นตาซัง แก้ก็จะปล่อยลงถังนี่ล่ะท่านผู้ชม งูครับ งู เอา เอา มาเบิ่งตัวการ ตัวการ ตัวแสบ เขากินกุ้งกินปลาซิวในไซ เป็นตาซัง ตาซัง ท่านผู้ชมเบิ่งพี้ เอา ปล่อยละ มาเบิ่งหลังนี่อีกเด้อบัดนี้ หลังนี่อีก ว่ามันสิมีบ่ เอา มาเบิ่งหลังนี่ นี่ของแท้นี่ นี่ของแท้นี่ งูป่า ถืกดีคัก ไซกุ้ง ถืกงูป่า เบิ่งนั่น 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 สองตัว สองตัว อ้วนอ้วน ท่านผู้ชม เบิ่งแน่ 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 แนวกินบ่ได้ มาสร้างหมันคัก อุบาทว์อุบายแท้ เอา แล้วเลยเด้บัดทีนี้ ป่ะ สิพามาเบิ่งบัดทีนี้ นั่น ได้ทั้งงู ได้ทั้งบักหอย ได้ทั้งกุ้ง ขอป่นขอแจ่วก็จะได้ป่นได้แจ่วแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนลงมาลืมว่าอ่อม ลืมว่าแกง สุดท้ายก็ได้ป่น เอาจวดๆ แน่เด้อท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ครับผม ช่องน้อยๆ ของอีพ่อคาพาเลาะ คนมักม่วนครับ ความครับผม ม่วนไปนำลูกนำหลาน นำเพื่อนนำฝูงนำหมู่นำพวกเนาะครับ เอาจวดครับจวด กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่เด้อครับ